สวัสดีค่ะ นางเพ็ญพักต์ สังวรจิตค่ะ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขนาดพื้นที่สามไร่ โดยกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ค่ะ โครงการพื้นที่สามไร่นี้นะคะ เราก็จะทำการปลูกพืชห้าระดับนะคะ ปลูกป่าห้าระดับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะคะ แล้วก็จะมีการปลูกพืชใต้ดินนะคะ พวกข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็จะมีการปลูกพวกใบมะกรูด แล้วก็ไม้ผลนะคะ มะละกอ มะนาวนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ กินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็จะมีการปลูกกล้วย ปลูกไม้ยืนต้น ปลูกไผ่นะคะ แล้วก็หลังจากปลูกได้หกเดือน เราก็สามารถมีรายได้หล่อเลี้ยงศูนย์นะคะ โดยการขายกล้วย ขายตะไคร้ ขายข่านะคะ แล้วก็จะมีเงินสำหรับจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ สามารถพึ่งพาตัวเองนะคะ ได้นะคะ แล้วแล้วก็จะมีการทำฐานเรียนรู้นะคะ โดยการทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักนะคะ แล้วก็มีแซนด์วิชปลา มีการทำเอ่อเลี้ยงกบนะคะ เลี้ยงปลานะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริม แล้วก็เป็นแหล่งอาหารสำหรับเอ่อครอบครัวและคนในชุมชนนะคะบ่อนี้ก็จะเป็นปลานิลนะคะ พันห้าร้อยตัวค่ะ ก็ได้กินแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มีปริมาณยังเหลือเยอะอยู่ แต่เรายังไม่ได้เอาจำหน่ายเพราะว่าตัวมันยังเล็กอยู่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ ผลผลิตก็สิขายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งกับประมาณสองพันนะคะ ต่ออาทิตย์รายได้จากการขายกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าจะมีแม่ค้ามารับถึงสวนนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ผลนะคะ เงาะนะคะ ระยะปลูกสองปีนะคะ นับจากเรื่องโครงการมานะคะ ก็ ก็ถือว่าการเจริญเติบโตดีนะคะเนาะ ก็คิดว่าประมาณปีหน้าอาจจะเริ่มออกดอกออกผลให้ได้ชิมนะคะเนาะ สำหรับโคกหนองนาค่ะ แล้วก็ตรงนี้คลองใส่ไก่ค่ะ จะมีปล่อยปลาตะเพียนนะคะเนาะ ปล่อยปลาตะเพียน สามพันตัวค่ะ ก็ในอนาคตก็คิดว่าอาจจะแปรรูปนะคะ อาจจะเฮ็ดเป็นปลาส้มนะคะ เพื่อจำหน่ายนะคะ ก็มี ค่ะ อ่า ทุเรียนเนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้สองปีนะคะ จาก เอ่อ เริ่มจากปีหกสี่ที่เริ่มเฮ็ดโครงการก็ลงทุเรียนลงเงาะนะคะ แล้วก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีเนาะค่ะ สวย สวยงามนะคะ น่าสิได้กินผล ผลผลิตในระยะห้าปีนี่คิดว่า น่าสิได้กินนะคะ แล้วก็ ด้านทางนี้ก็สิมีฐานเรียนรู้คนหัวเห็ดนะคะ เป็นการห่มดินนะคะ แต่ว่าเราสิใส่เสื้อเห็ดฟางนำนะคะ ก็เห็ดฟางแปลงนี้ก็ออก ให้ได้เก็บได้กินแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็หมดแล้ว แต่ว่า เมื่อเห็ดฟางหมดเซาออกนี่ ประโยชน์ของมันก็คือการห่มดินนะคะเนาะ มันก็สิเป็นปุ๋ยหมักในโตนะคะ สามารถบำรุงดินของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ อ่า รายได้อีกอย่างหนึ่งของศูนย์ก็คือการ จำหน่ายหน่อกล้วยเนาะค่ะเนาะ ในช่วง ต้นฤดูฝนนี่ก็จะมีออเดอร์สั่งเข้ามาหลายนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ให้กับศูนย์ของเราเลยนะคะ ก็ ถ้าผู้ใด ที่บ่มีเงินที่จะซื้อนะคะ คนในชุมชนก็สามารถมาขอแบ่งปันไปปลูกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฐานเรียนรู้คนเอาถ่านเนาะค่ะเนาะ ก็จะมี เอ่อ การเผาถ่านเพื่อเอาน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็ สิได้ถ่าน เพื่อใช้ประโยชน์นำ แล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้ไว้เถอะ ฉีดพ่นต้นไม้นะคะ เพื่อไล่แมลงนะคะเนาะ ค่ะ น้ำส้มควันไม้นี่ค่ะ ก็ ขั้นตอนแรกก็เอาฟืนใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ ปิดฝาแล้วก็สิมีการ ก่อไฟใส่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ จะมีการก่อไฟใส่ตรงนี้นะคะ เมื่อไฟติดติดแล้วนะคะ ควันออกนะคะ ควันจะออก ก็จะมีปล่องควันนะคะ สามปล่อง ค่ะ ควันออกมาตรงนี้แล้วนะคะเนาะ เฮา เฮาก็สิ เอ่อ เติมน้ำนะคะ บริเวณขอบนะคะ เติมน้ำลงไป เพื่อให้ความเย็นนี่ ดักเอา ดักความร้อนนะคะ มันก็สิเกิดปฏิกิริยาแล้วก็เฮ็ดให้ เกิดน้ำส้มควันไม้นะคะ หยดลงมาข้างล่างนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ มันจะมีรูนะคะ ตรงนี้ เราก็ใส่กระป๋องรองไว้นะคะเนาะ แล้วมันก็ มันก็สิหยดลงตรงนี้นะคะ เราก็สิรองสามจุดนะคะ สามท่อ สามจุดนะคะ ใส่กระป๋องรองตรงนี้นะคะ ค่ะ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ก็ใช้ฉีดพ่นไล่แมลงนะคะ พวกเพลี้ยนะคะ แล้วก็พวกหนอนนะคะ ถ้าเมื่อควันหมดแล้วนะคะ เราก็สิใช้กระป๋องนะคะ ในการปิดนะคะ ปิดรูนะคะ เพื่อเอาถ่านเนาะค่ะเนาะ เราสิปิด ปิดไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เมื่อไฟติดดีแล้ว เราก็ เราก็ต้องปิดตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นเตาอเนกประสงค์นะคะ สามารถ สามารถที่สิได้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ได้ถ่านไว้ถ้าใช้นำเนาะค่ะเนาะ ก็มีให้เบิ่งในศูนย์เรียนรู้ของเรา อันนี้นะคะ อันนี้คือปุ๋ยหมักแบบแห้งนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการหมัก เอ่อ ปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อ เพื่อบ่ให้มีเชื้อโรคเชื้อราเนาะค่ะเนาะ หมักส่วนผสมก็จะมีถ่านไบโอชานะคะ มีเปลือกหอย มีปูนขาว แล้วก็มี อี เอ็ม นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นส่วนผสมหลักค่ะ เอ่อ ใส่นาข้าวใส่ต้นไม้นี่งามนะคะ ในศูนย์ของเราก็จะผลิตใช้เองเนาะค่ะเนาะ และในอนาคตอาจจะผลิตเป็นสินค้าของศูนย์อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าในตอนนี้คือการทดลองใช้เองก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ จากโคกหนองนานะคะ ทุกขั้นตอนทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เราก็สิเน้นความสะอาดนะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยตากนะคะ เราก็ใส่กล้วยที่สุกแก่จัดนะคะ สุกเต็มที่ ก็จะมีความหวานในตัวเองโดยเราบ่ต้องใส่สิ่งเจือปนใดๆนะคะ แล้วก็บ่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็สิมีกล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบกับก็เฮ็ดเองเนาะค่ะ เพราะว่าการแปรรูปนี่ มันสิช่วย เอ่อ เพิ่ม เอ่อ มูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อย่างเช่นกล้วยตากหรือว่ากล้วยฉาบเนี่ย ถ้ากล้วยหวีหนึ่งเราขาย ขายผลสดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณหวีละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าเมื่อเราแปรรูปแล้วเนี่ย มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเฮ็ดกล้วยฉาบเนี่ย เราสิขายได้หวีหนึ่งนี่ถึงร้อยบาทนะคะ หรือว่าการเฮ็ดกล้วยตากเนี่ย หวีหนึ่งเราก็สิสามารถขายได้หกสิบถึงแปดสิบบาทต่อหวีนะคะ แล้วแต่ขนาดของหวีนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ พริกป่นนะคะ พริกป่นนี่ก็เป็นพริกที่เราปลูกเองนะคะ เราก็สิบ่พ่นสารเคมีนะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ เอ่อ ถ้าเราขายเป็นผลสดนะคะ พริกนี่ก็อยู่ที่ตอนสมัยราคามันตกนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะ เมื่อเราแปรรูปจั่งซี้แล้วนี่ กิโลหนึ่งเราก็สิเพิ่มมูลค่าได้ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเลยนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่เราก็ใช้ข้าวของเราที่เราทำนาเองนะคะ มาแปรรูปเพื่อ เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เอ่อ เพิ่มมูลค่านะคะ คือข้าวสารนี่เราขายนี่กิโลหนึ่งก็ อยู่ที่ น่าจะยี่สิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้แล้วนี่ มันสิตกไปถึงหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนาะ ก็ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าจากผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ เอ่อ มีมูลค่าเพิ่มนะคะ สามารถ วางจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีนะคะ สินค้าของเราเพราะว่า เราเฮ็ดอยู่ตลอดนะคะ ตามกำลังนะคะ เราบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดเป็นโรงงาน แต่ว่าในอนาคตถ้า ถ้าตลาดเรากว้างขึ้นนะคะ เราก็อาจจะรับซื้อผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายนะคะ แล้วก็ มาแปรรูปร่วมกันเป็นเครือข่ายนะคะ ของโคกหนองนา เพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่นะคะเนาะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ อ่า ก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ ได้มอบโอกาสนะคะ ให้ได้เฮ็ดศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลตัวนี้นะคะ